สวัสดีครับ เจอกับบักงูเหลี่ยมนะครับ ZX10R นี่คือสภาพลุยฝนมานะครับ โอ้โห คนรักรถนี่แทบร้องบอกเลย ดูท่อ ถอยสี นึกว่าน้ำลายไหลยืดใส่ ดูดิ ดู บังโคลนนะครับ คาร์บอนนะครับนี่ คาร์บอนนะฮะ โช้ค นี่ ไฟท้าย ดูข้างบน ตูดมด วิงหลัง เละ นี่ครอบสวยงาม บังโซ่ เละ ล้อ เละ เกียร์โยง <laughs> ดูไม่ได้นะ นี่ ดูมาดูข้างหน้า หน้ากากเต็มเลยโคลน จุดโคลนเต็ม วิง มีคาร์บอนเงาเงา โอ้ย ดู บางคนหน้าเละตุ้มเป๊ะ มาดู หัวโช้ค ดักลม ปั๊ม ซับแทงเละหมด ข้างในไม่ต้องพูดถึง เละ ล้อเละ โอ้ย โช้ค ซับแทง ดักลม เละ ดู กาดหม้อน้ำเละ อกคาร์บอน เละ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างมันนะครับ บักงูเหลี่ยม มาล้างกัน เอ๊ะ ล้างข้างหน้าด้วย นี่ ฉีดเข้าไปเลย แรมแอร์ฉีดเข้าไปนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันสำลักน้ำ ฉีดเข้าไปเลย นี่